กลับมาแล้ว นายบอกลาออกไปแล้ว อยู่ที่ไหน อยู่ไหนเดี๋ยว จะได้ระวังต้องระวังคำพูด อ้าว <laughs> เมื่อวานได้พบท่านที่งานพระราชทาน เพลิง ของคุณแม่ท่านผบ.ตร.นะครับ ก็เข้าไป กราบสวัสดีท่านครับ ท่านก็ อารมณ์ดีเหมือนเดิมครับ
ท่านไปทำอะไรอยู่คะตอนนี้เหมือนว่าหน้าตาท่านดูสดใสอะค่ะ
แข็งแรง ไม่ได้ถามท่านขนาดนั้นพอดีอยู่ในงานพิธี
ท่านได้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างไหมคะ
ก็เข้าไป ท่านบอกว่าว่างๆเดี๋ยว หาเวลาทานข้าวกัน มันไม่ค่อยได้คุยเพราะว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านก็นั่งอยู่แถวหน้าๆผมนั่งแถวสอง
ท่านคะล่าสุดสถานการณ์เรื่องน้ำมีอะไรที่น่าเป็นห่วงไหมคะช่วงนี้
จริงๆแล้วโดยภาพรวมดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังจะ เราได้สั่งการไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในเขตประสบภัยเนี่ยให้วางแผนหาพื้นที่ในการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขโอ้ดูสิ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะ ครั้งที่5แล้ว ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านก็ตอนที่ไปกับผมด้วยก็ได้ ออกเป็นข้อสั่งการให้กับท่านผู้ว่าทุกคนแล้ว ทางเมื่อวานเราประชุมที่กระทรวงมหาดไทยเราก็บอกว่าต้องพยายามจัดหาพื้นที่เหล่านี้แล้วก็พยายามที่จะพึ่งพา ไอ้องค์คาพยพทั้งหลายในกระทรวงให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามัวแต่จะไปรอประสานหน่วยงานอื่นมันอาจจะใช้เวลานานเกินไป
ท่านคะพอน้ำเหนือลงมาแล้วเนี่ยปัญหาที่ต่อมาก็คือภาคกลางแล้วก็ที่จะ
ลงไปใต้ด้วยล่ะ
ลงไปใต้ด้วยค่ะตรงนี้เราเตรียมพร้อม
ใช่ก็ต้องเตรียมตัว ใช่ก็ต้องเตรียมตัวป้องกันแล้วก็ ในเรื่องของความช่วยเหลือก็เราก็มีความพร้อมครับ มีไหม จบแล้ว
เรื่องการดูแล
ตอนนี้อย่างนี้ก็ เราทราบมาว่ามีประมาณ 20,000 กว่าคนที่ไปใช้แรงงานที่นั่น เพราะฉะนั้น ตอนนี้ท่านทาง แต่ละจังหวัดก็ไปสำรวจแล้วก็ดูว่าครอบครัว ของพี่น้องแรงงานที่อยู่ที่อิสราเอลเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรมากไหมผมก็ได้ เขียนไปในไลน์นะครับขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ไป ส่ง เจ้าหน้าที่ไปสำรวจแล้วก็ถ้ามีความต้องการความช่วยเหลืออย่างเช่นเงินมันเกิดไม่เข้ามารายได้สูญเสียไปจากที่ส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราก็ไปช่วยเหลือตามสมควรนะครับ
ท่านคะเมื่อวานมีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาบ่อนไก่ชน
เมื่อวานก็ไปมา ที่นครปฐม ก็ ยังไงขั้นต้นต้องปิดบ่อนก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะโทรไปหานายอำเภออะไรบอกขอเปิดชั่วโคงชั่วคราวไม่ต้องโทรนะครับนายอำเภอจะเปิดได้ต้องฟังผมก่อน ฟังนโยบายก่อน นะครับเพราะฉะนั้น ไม่เฉพาะ ที่ที่มีปัญหาบ่อนวรวิทย์เนี่ยนะครับ แล้วก็ เมื่อวานผมก็ไปมาแล้วแต่ถามว่าเอาแบบเป็นเหตุเป็นผล มันก็ไม่ใช่ความผิดของบ่อน 100% ไอ้นี่สนามชนไก่ไม่ใช่สนามดวลปืน นะเพราะฉะนั้นคนที่ไปมีเรื่องกันเนี่ย คือเขาไป เช่าเขาเรียกไปเช่าสังเวียน มีไก่ทั้งสองฝ่ายไปแล้วก็ ปรากฏว่าไก่รองเนี่ยมันดันชนะ ก็ ไอ้ฝ่ายรองก็เฮกันไอ้ฝ่ายแพ้ก็ หมั่นไส้กันก็ทุบตับทุบตับกันอันนี้ไงนี่คือเหตุผลที่ไม่ควรจะมีปืนไงถ้าไม่มีปืนเนี่ยก็อย่างมากก็ตุ๊บตับกันก็ ทะเลาะวิวาทใช่ไหมแต่พอมีปืนเนี่ยมันก็ใจร้อนอ่ะ พอมีปืนไอ้คนที่ยิงนี่ก็ แท วิ่งออกไปจาก สังเวียนไก่แล้วก็ไปหยิบปืนที่ เก็บเอาไว้ตรงที่ให้น้ำ แล้วก็มานี่คือเหตุผลที่ว่า อย่ามีเลยปืนเพราะพอมีปืนปุ๊บเนี่ยไอ้ที่คิดว่า จะชกจะต่อยกัน มันก็กลายเป็นว่าไป บันดาลโทสะขึ้นมามันควบคุมอะไรไม่ได้นะ เพราะนั้นมันอย่าไปโทษไอ้ เจ้าของบ่อนไก่อย่างเดียวแต่เอาละความผิดของเขาก็คือว่าไม่ควบคุมให้ดี นะครับแต่เขามีเขียนหมดห้ามพกพาอาวุธใดๆเข้ามานะครับแต่ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นมีเครื่องสแกนมันวิถีชนบทแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาได้รับทราบว่าเขามีความผิดพลาด มันมีไปบอกว่านี่เป็นของนักการเมืองมีนักการเมืองมีหุ้นอยู่อะไรอยู่ นะมีการโทรศัพท์ไปขอให้นายอำเภอบอกเปิดเถอะอย่าไปปิดเลย นะก็ไม่ต้องโทรแล้วครับ ไม่ได้เปิดแล้วครับนะครับ
ค่ะแต่เราต้องมีมาตรการเข้ม ร่วมในเรื่องการตรวจอาวุธ
ก็ต้อง เวลาเรามีความผิดพลาดเช่นนี้ใช่ไหมก็ เจ้าของสนามชนไก่ก็ต้องทำแผนเสนอมาที่ เจ้าพนักงานก่อนว่าเอาละถ้าอยากจะเปิดเนี่ย ต้องทำอย่างไร นะครับคืออันนี้ก็ดีอย่างที่ ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ชวนผมไปเมื่อวานนี้ คือถ้าเราอยู่ที่กระทรวงเราไม่เห็นแล้วก็ ฟังกระแสฟังอะไรโอ้ต้องไปปิดบ่อนไก่ก่อนจริงๆไม่ใช่ จริงๆคือต้องห้ามอาวุธปืน นะครับห้ามพกพาอาวุธปืน ไอ้ตัวสนามชนไก่เนี่ยมันก็ผิดในที่ผมบอกอ่ะมันผิดเฉพาะที่ว่าไม่ตรวจค้นให้ดี แต่ว่าพอเราไปถึงที่ปุ๊บเราเห็นแล้วมันเป็นวิถีชีวิตของคน มีการ ทำให้ถามว่ามิดชิดไหมก็มิดชิดนะครับทำมีมาตรฐานไหมก็มีมาตรฐานมันก็เหมือนสนามกีฬานะครับ
ในส่วนของทั่วประเทศนะคะท่านบอกมาก็คือต้องมีมาตรการเชิงรุกในการ
ก็ต้องมีมาตรการตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีทะเลาะวิวาทจริงๆเนี่ย ระเบียบจะปิดได้หมดถ้าเข้าไปแล้วไม่มีการควบคุมให้ดีปล่อยให้มีการทะเลาะวิวาทปล่อยให้มีการทำเหตุการณ์รุนแรงปล่อยให้มียาเสพติด นะก็ ต้องได้รับ การ พิจารณาโทษนะครับ
ตรงนี้เห็นตำรวจก็เชิงรุกไปแล้ว แล้วก็ทางมหาดไทยกรมการปกครองจะร่วมมือกันไหม
อ๋อตอนนี้ ใช่ทางผมได้พบกับทางท่าน รักษาราชการผู้การนครปฐม ท่านก็บอกว่า ไม่ต้องห่วงตอนนี้ก็คือ ตั้งด่านตรวจค้น แต่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราก็ชัดเจนไปแล้วตอนนี้ ข้อสั่งการทั้งหมดก็คือห้าม ออกใบอนุญาตใดๆนะครับ ไม่เปิดร้านปืนใหม่ นะ ห้ามจำหน่าย พวก กระสุนแล้วตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อย จะเร่งทำเขาบอกมีวิธีการพิสูจน์ เขาเรียกวิถีกระสุนนะ ว่า อัตลักษณ์อาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะนำมาใช้เข้มบีบีกัน สิ่งเทียมปืนแบงก์กันต้องมา ก็เรียกมาไม่ใช่ขึ้นทะเบียนนะมาแสดงความเป็นเจ้าของให้เราได้ทราบ
ต้องมีการแก้กฎหมายเรื่องแบงก์กันให้
ก็เนี่ยก็เดี๋ยว วันนี้เราจะทำรายงาน ให้ครม.ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องมาตรการ ของอาวุธปืนที่เราได้ เริ่มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ มันมีคือตอนนี้กฎหมายเนี่ยมันโทษไม่แรง ถ้า ผมก็หวังว่า รัฐบาลชุดนี้มีเสียงตั้ง320เสียงจะทำอะไรกฎหมายที่มันเป็นประโยชน์ที่มันทำแล้วประชาชนเกิดความปลอดภัยก็ควรจะทำซะตอนนี้ ไม่ใช่รอไปตอนเสียงปริ่มน้ำแล้วทำมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวมีการขัดแข้งขัดขากันบ้าง แต่ถ้าเกิดแบบ320เสียงเนี่ยใครจะขัดแข้งขัดขาก็คง ไม่ลงไปถึงต่ำกว่า250ก็น่าจะทำอะไรได้ก็แต่ตรงนี้มันต้องเสนอเพราะของกระทรวงมหาดไทยตอนนี้ต้องเป็นลักษณะผู้ใช้กฎหมาย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะแก้ไขพรบเราก็ต้องอาศัย กระบวนการทางรัฐสภาด้วย นะครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับ อยู่ไหน ไม่รู้จักกัน